สวัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการข่าวปักหมุดนะคะ รายการข่าวที่คุณผู้ฟังต้องปักหมุดก่อนที่จะเข้านอนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะมีประเด็นร้อนล้วงประเด็นลึก เออ มาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน เอารายงานตัวกันหน่อย
นภาสอนประสิทธิ์ค่ะ
ค่ะและรัชนีวรรณดวงแก้วนะคะ พี่เอื้องคะวันนี้ข่าวปักหมุดเนี่ยที่เป็นข่าวใหญ่เนี่ยคงจะหนีไม่พ้นข่าวที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ท่านนายก ใช่
เอ่อ ฉีด
วัคซีน
วัคซีนป้องกันโควิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางเรียกว่าโลกทั้งโลกนะคะ วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของโควิด แอสตราเซเนกานะคะ
ใช่
ว่าจะมีผลข้างเคียง
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าเลื่อนอีกไม่ได้แล้ว เพราะว่าถ้าเลื่อนอีกเนี่ยเดี๋ยวความเชื่อมั่นมันจะหมดไป
อืม ถูก
และอีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้ลิลลี่มีโอกาสได้เดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาลด้วย
ค่ะ
มีโอกาสได้ถามจากปากหมอหนู ท่านอนุทินชาญวีรกุล
อืม <chuckles>
ถามก่อนเลยก่อนที่จะมีการฉีดวัคซีนให้ท่านนายกว่าไอ้ข่าวที่เกิดขึ้นทุกค่ำคืนเนี่ย เพราะว่าบ้านเราเนี่ยฝั่งเอเชียกับยุโรปเนี่ย
ค่ะ
จะสลับกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอบ้านเรายามค่ำคืนมาเนี่ยมีข่าวว่าเออเมื่อคืนวานนี้เนี่ยมีคนลิ่มเลือด
อ่า เป็นโรคลิ่มเลือดลิ่มเลือดอุด
เออเป็นโรคลิ่มเลือด แล้วก็หลังจากการฉีดวัคซีน จะมีผลกระทบกับการเลื่อนฉีดวัคซีนโควิดของท่านนายกไหม หมอหนูตอบว่าไงรู้ไหม ไม่แล้ว คณะทำงานนะ ยืนยันที่จะประเมินเรื่องของการฉีดข่าวที่เกิดขึ้นก็เป็นข่าวไป
อืม ถ้าเลื่อนอีกมันก็อายเขาไงน้องลิลลี่
อ่า ถูกนะคะ
<chuckles> เพราะเพราะจริงๆ วัคซีน แอสตราเซเนกา ที่รับมาตั้งแต่ประมาณปลายเดือน
ค่ะ
อ่า ที่แล้วนะคะ ที่มาพร้อมกับวัคซีนซีโนแวคเนี่ย ไล่เลี่ยกันเนี่ย
อืม
ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โดสเนี่ย ตอนแรกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ท่านนายกรัฐมนตรีจะไปดำเนินการฉีดแล้วที่โรงพยาบาลบำราศนราดูร
ค่ะ
แต่ว่าเกิดปัญหานะประเทศในแถบยุโรปเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะนอร์เวย์
ค่ะ
เอ่อ เยอรมันเนี่ยมีปัญหาก็คือเขาฉีดวัคซีนผู้ ผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ ฉีดวัคซีนไปแล้วกลายเป็นโรคลิ่ม ลิ่มเลือดอุดตัน
อืม
บางท่านเสียชีวิตด้วย
ค่ะ
ก็เลยระงับไปก่อน แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยทาง แอสตราเซเนกา ก็บอกว่าค่ะว่าไม่ได้เกิดภาวะนี้ อาจจะเป็น คือมีการสอบสวนสาเหตุของโรคแล้ว ไม่ได้เกิดจากการฉีดวัคซีนไวรัสโควิด สิบเก้า แต่อย่างใด วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็เลยฉีดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
วันนี้เราจะพูดคุยกับคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คือคุณหมอยงนะคะ ที่ท่านเองนั้นเป็นผู้ที่ฉีดวัคซีนนะคะ ให้กับนายกรัฐมนตรีนะคะ
อืม
ว่าการฉีดวัคซีนจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเราจะได้เห็นบรรยากาศว่าตอนช่วงที่มีการฉีดวัคซีนเนี่ย เขาไม่เปิดโอกาสให้นักข่าวเข้าไปนะ เขาถ่ายทอดสดนะคะ
ใช่ค่ะ
ผ่าน เอ่อ เพจไทยคู่ฟ้า
ใช่
นะคะ แล้วก็คุณหมอได้รับมอบหมายนะคะ ในการเป็นผู้ฉีดวัคซีน สวัสดีค่ะ คุณหมอยงคะ
ครับครับฮะ
ค่ะ คุณหมอคะ ขอ ขอเรียนถามนิดนึงค่ะ สำหรับการฉีดวัคซีนให้กับท่านนายกรัฐมนตรีอะนะคะ วันนี้นะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างคะ
ครับก็ก็ก็ฉีดเป็นยังไงผมผมไม่
เป็นที่
อ่า
เข้าใจ
เรียบร้อยนะคะ
เป็นที่เรียบร้อยปกติหลังจากฉีดแล้ว
ว่าก็ปกติดี ก็เรียบร้อยดีครับก็ก็ก็ไม่
ค่ะ
ครับ
เฝ้าดูอาการ สามสิบ นาทีก็ไม่มีผล
ใช่
ผลข้าง
ข้างเคียงใดๆ
ก็ไม่มี
เคียง
ใช่ไหม
ในบรรดาที่ฉีดทั้งหมดวันนี้เนี่ยนะครับรอดูอาการสามสิบนาทีไม่มีใครมีอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ โอ
อ้ ื
งั้นถือว่า
ม
ใช้พูดอย่างนี้ก็ได้นะครับว่าไม่มี
ค่ะ
ค่ะ
ใครมีมีอะไรเลย
อืม อืม
อืม
นะทุกคนก็กลับไปทำงานได้
หน่วง ๆที่แขนก
ผมเองผมก็ฉีด
หน่วง ๆที่แขนก็ไม่มีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่หลายคนบอกว่า อี ฉีดแล้วมันหน่วง ๆ ที่แขนตื้อ ๆ อะไรงี้ ก็ไม่มี
เออผมเองเนี่ยผมฉีดมาจนถึงตอนนี้ผมไม่มีหน่วงสักนิดหนึ่ง
อ
อ๋อ อ๋อ
ืม
อ่าผมยังวิ่งไปวิ่งมาได้ปกติเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อคุณหมอก็ต้องฉีด AstraZeneca เช่นกัน
ครับนะฮะก็เรียบร้อยดี
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
นะครับนะฮะ
อืมๆ
อ่า
งั้น งั้นก็
ก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยดี
ค่ะ งั้น งั้น เอ่อ แสดงว่าผลของการตรวจสอบสาเหตุของโรคที่เกิดจากทางยุโรปเนี่ย ก็มีผลชัดใช่ไหมคะว่า ไม่ได้ทำให้เกิดอาการข้างเคียงเป็น
คือองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขายืนยันออกมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับแม้กระทั่งสหภาพยุโรปเองเนี่ย
ค่ะ
ฮะหมายถึงว่าที่ดูแลด้านความปลอดภัยของวัคซีน
ค่ะ
ก็ประกาศออกมาแล้ว
อืม
อืม
นะครับแน่นอนมีบางประเทศอาจจะยังรอดูอยู่
ค่ะ
แต่ประเทศส่วนใหญ่เนี่ยก็เดินหน้าอยู่
อืม
อืม
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเอ่อก็โอเคนะครับในเมื่อองค์การอนามัยโลกนะหรือในเมื่อสหภาพยุโรปเอง
ค่ะ
นะครับที่ชี้แจงออกมาว่าโอกาสเกิดการแข็งตัวของลิ่มเลือด
อืม
นะครับที่เกิดจากวัคซีนแอสตราเซเนกากับวัคซีนอื่นๆที่ฉีด
ค่ะ ค่ะ อืม
ในยุโรป
อืม ค่ะ
หรือในอเมริกาอุบัติการณ์ไม่ได้แตกต่างกัน
อืม
นะครับและอุบัติการณ์นี้ก็ไม่ได้แตกต่างกับคนปกติ
อื
อืม
ม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอองค์การอนามัยโลกก็เลยออกมาว่ามันไม่ได้แตกต่างกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะเพราะมันก็เปรียบเสมือนเป็นแบบอาการที่พบร่วมด้วย
อ๋อเข้าใจ
อืม
นะครับ
อืม
อาการที่พบร่วมด้วย
อืม
นะฮะ
ค่ะ ตอนนี้มันจะ มันจะ เอ่อ ภาวะที่มันแทรกซ้อนขึ้นมาเนี่ย มันจะเกิดกับเฉพาะคนบางคน หรือว่าคนที่แพ้ หรือว่าคนยังไงคะคุณหมอ?
คืออาการที่เกิดขึ้นเนี่ยในยามปกติมันก็เกิดอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเรารู้ว่าคนทางยุโรปหรือแอฟริกาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขามีความผิดปกติในเรื่องการแข็งตัวของหลอดเลือดดำ
อ๋อ
มากกว่าที่เป็นพันธุกรรม
อ๋อ
มากกว่าคนเอเชียอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
อืม
อืม
นะครับทุกคนเนี่ยผมว่ารู้อยู่แล้วเวลาเราขึ้นเครื่องบิน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะหรือเรานอนนานๆ
ค่ะ
นะฮะเอ่อเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยแอร์โฮสเตสเขาก็จะบอกว่าการเห็นไหมดู ถ้าออกกำลังกาย
ต้องขยับเนื้อขยับตัว
นะฮะ
อืม
อืม
เวลาขณะอยู่บนเครื่องบิน
ค่ะ
นะฮะให้ขยับแขนขยับขายังไงมากๆไม่ให้อยู่นิ่งนานๆ
อื
ค่ะ
ม
กลัวว่าเลือดมันจะแข็งตัว
อื
อืม
นะฮะหรืออยู่บนเครื่องบินให้ทานน้ำให้เยอะหน่อยอย่าให้เลือดมันข้น
ม ค่ะ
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 นะฮะหรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยที่มีความเสี่ยงมากนะครับโดยเฉพาะทางยุโรปเขาเนี่ยนะครับเฮ้ยก่อนขึ้นเครื่องบินก็กินยาละลายริ่มเลือดซะหน่อยเ
อ
อื
ช่นแอสไพ
ม
ืม
ริน
ค่ะ
นะฮะ
อืม อืม
แต่คนเอเชียของเราเนี่ยโอกาสเกิดน้อยกว่า
ค่ะ
นะครับ
อืม
เราเนี่ยให้ความสำคัญกับอันนี้น้อยกว่ายุโรปเนี่ยมาก
ค่ะ
เพราะยุโรปเขามีมากกว่าเรา
อืม ค่ะ
ถึงสามเท่า
อื
อื
ม
ม
นะครับนะฮะแล้วก็โรคนี้เนี่ยจริงๆมันก็พบได้อยู่แล้วในยุโรปเขาเอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนนะฮะอะไรก็ตามแต่ที่เกิดนะฮะ
ค่ะ
ขึ้นพร้อมกับการฉีดวัคซีน
อืม
อ๋อ
ฮะก็ตั้งว่าเป็นอาการไม่พึงประสงค์ซะก่อน
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็หาสาเหตุกันไป
ค่ะ
ว่าเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้อง
อืม
อืม
นะครับหาก็ว่ากันไป
อืม
นะครับก็ฝ่ายที่หาสาเหตุก็สรุปออกมานะครับแม้กระทั่งการตายในนอร์เวย์
อืม
ค่ะ
ค่ะ
หรือการตายที่เกาหลี
ค่ะ
นะครับจนปัจจุบันนี้ก็พิสูจน์ออกมาแล้วว่ามันไม่เกี่ยว
อ๋อ
อืม
นะครับ
ค่ะ
นอร์เวย์ฉีดไฟเซอร์แล้วตายไปบอกว่ายี่สิบแปดคน
อา ใช่
ค่ะ
นะฮะแต่ที่ตายเนี่ยเกิดจากผู้สูงอายุ
ค่ะ
ฉีดในผู้สูงอายุในสถานพักคนอะไรนะผู้สูงวัย
คนชราค่ะ
ค่ะ
อย่าอย่าเรียกว่าคนชราเลยนั่น
ค่
ผู้สูง
<laughs>
ะ ๆ ๆ
วัย
ค่ะ
นะครับอ่าแล้วเขาก็รู้ว่าในผู้สูงวัยที่อยู่ในบ้านพักคนชราเนี่ยนะครับ
อืม
ปกติเนี่ยนะครับตื่นมาไม่หายใจก็มีอยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
มีความเสี่ยงอยู่แล้ว
นะฮะมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วฮะว่า
อืม
อายุมากๆนะครับนะฮะตื่นมาเนี่ยเขาไม่หายใจเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ในยามปกติ
ค่ะ
นะมันก็ต้องมาพิสูจน์กันว่าเขาเสียชีวิตนะครับลงไปเนี่ยด้วยโรคอะไร
ค่ะ
ฮะ
อืม
บางทีเสียชีวิตด้วยโรคชราหรือโรคประจำตัวของเขาก็ได้
ค่ะ อื ม ๆ
อืม
แล้วไปเจอประจำไปเจอจังหวะพอดีเลย
อา
ค่ะ
นะครับกับการฉีดวัคซีน
อืม
อ๋อ อืม
ค่ะ
นะครับ
อืม
ค่ะ
มันมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร่วมด้วย
อืม
อ๋อ
นะครับแต่ก็อีกนะฮะจะบอกว่าวัคซีนเนี่ยถามว่าที่เราให้กันเนี่ยวัคซีนกับทุกชนิดเนี่ยนะฮะในเด็กในผู้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามว่ามีความเสี่ยงไหม
อืม
อืม
แน่นอนอะเข็มปักเข้าไปไม่เสี่ยงได้ไง
ค่ะ <chuckles>
ถูกไหมครับ
<laughs> ค่ะ
นะฮะ
<clears throat>
ถ้าไม่ฉีดเลยเนี่ยไม่เสี่ยงแน่นอน
อา
แต่ฉีดเนี่ยมีความเสี่ยงเกิดขึ้นทันทีเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะแต่ความเสี่ยงที่เราฉีดขึ้นไปเนี่ยเปรียบเทียบกับผลลัพธ์หรือ benefit หรือผลประโยชน์ที่จะได้เนี่ยใครมากกว่ากัน
อื
อืมค่ะ
ม
นะครับนะฮะผมที่จะเปรียบเทียบเสมอไงฮะว่าถ้า benefit หรือผลลัพธ์ผลได้เนี่ยมันมีมากกว่าความเสี่ยงมากมาย
อืม
นะครับ
ค่ะ
มันก็ต้องเสี่ยง
อาใช่
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ผมถึงจะบอกว่าผมจะเดินข้ามถนนไปเสไอไปสีลม
ค่ะ
หรือไปสวนลุมนะครับชีวิตมันต้อง go on
ถูกค่ะ
อืม
ผมมีความจำเป็นที่จะต้องข้ามเพื่อไปให้ถึงจุดหมายของผม
ค่ะ
ผมก็ต้องข้าม
อืม
อืม
นะฮะลองให้ผมข้ามไปข้ามมาล้านสักล้านครั้งสิฮะ
ค่ะ
ผมว่าอาจจะเสี่ยงมากกว่าวัคซีนด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ
อ๋อ
งั้นเท่ากับว่าคุณหมอขา
นะครับ
วันนี้ท่านนายกฉีด คุณหมอฉีด แล้วก็ เอ่อ รัฐมนตรีบางท่านฉีดเนี่ย ก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่การดูผล
ผมคนอื่นผมไม่รู้ว่าเขากลับไปใช้ชีวิตอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะไม่รู้แต่ระหว่างที่นั่งด้วยกันรอสามสิบนาทีไม่มีใครเป็นไร
ไม่มีใครเป็นไร
อืม
ไม่มีใครเป็นอนาไฟแล็ก
เลย
อืม
อ๋อ
ซิสเลยแม้แต่คนเดียว
ค่ะ
นะครับ
งั้นหมาย
แต่
ค่ะ เชิญค่ะ
แต่ตัวผมเองเนี่ยนะครับกลับมาจนถึงวันนี้
อืม
ผมยังทำงานของผมได้เป็นปกติ
อื
ค่ะ
วิ่งไปวิ่งมาในงานวุ่นจะตายเนี่ยฮะ
ม
ค่ะ
อืมไม่มี
นะฮะ
side effect อะไร
นะครับ
อืม
ค่ะ
นะยังได้เป็นปกติแล้วผมก็คิดว่าเย็นนี้ผมก็ออกกำลังกายด้วยการเดินเป็นปกติแน่นอน
อืมอ๋อ
ได้ค่ะ
อืม
ครับ
ได้ค่ะ
อืม
อะ ถ้างั้นไม่รบกวนคุณหมอนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
อย่างที่คุณหมอบอกเนาะว่า ตอนนี้ก็กลับมาใช้
ชีวิตได้ตามปกติ
ชีวิตปกติ เมื่อเย็นที่ผ่านมาก็เดินออกกำลังกายตามปกติ
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้เนี่ยนะคะ ก็รอฉีดวัคซีนเข็มที่สอง
อา
ที่จะตามมา
อีกสอง สัปดาห์
อีกสองสัปดาห์
ใช่ค่ะ
นะ คะ อ่ะ ก็ถือว่า เอ่อ ภาพประวัติศาสตร์วันนี้ผ่านมา แอสตราเซเนกา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าโดสเนี่ยนะคะ ก็เริ่มที่จะฉีดเข้าไปถึงผู้สูงวัยแล้ว
ใช่ค่ะก็จะรอคิวกันต่อไปนะ
อ่ะ
พี่เอื้องมีอีกนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ขอติดท้ายแล้วกันเรื่องของตลาดบางแค เพราะว่ากลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะคะ ตอนนี้เนี่ยทางกทมเขาดำเนินการฉีดล้าง หก ตลาดในเขตพื้นที่ของบางแคเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อป้องกันในเรื่องของการเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจำนวนของผู้ป่วยเนี่ยก็ยังต้องสืบค้นกันต่อไป
อืม ค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผู้ป่วยโควิดเนี่ยเวลาติดเชื้อตอนนี้เนี่ยก็หลัก แปดสิบ บ้าง เก้าสิบ ร้อยหนึ่งบ้างนะคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นตัวเลขมาก็ไปแปลว่าโควิดมันยังอยู่นะคะ แต่การแสดงอาการอาจจะไม่ค่อยได้เห็นมากเท่ากว่าเดิม
ใช่
นะคะ
ใช่
มากเข้าเท่าเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ
อืม
ที่ติดตามอยู่วันนี้ยังคงต้องป้องกันเรื่องของโควิดนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณป้องกันนอนที่อบอุ่นดูแลตัวเองนะคะ ไปไหนมาไหนสวมหน้ากากอนามัย
ค่ะล้างมือบ่อยๆแล้วก็เว้นระยะห่างกันนะคะ
ก็จะปลอดเชื้อได้ ใช่ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้
หมดเวลาละ
หมดเวลาลงแล้วสำหรับข่าวปักหมุดนะคะเราสองคนนะคะ
ค่ะ
ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ